อ่ะ สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านวันนี้ผม TSAR Bom Racing กลับมาอีกรอบมา ก็มาส่งงานวันนี้ครับผม นะ ดูครับผม นะฮะ อาจจะไม่โฟกัสนะครับ ขออภัยด้วย เดี๋ยวคอยดูรูป เอ่อ รูปในเพจอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะฮะ โอเคไหมครับผม อันนี้เป็นทรงของ Wave ร้อยนะครับผม นะ ของ Wave ร้อยนะครับผม Wave ร้อยสิบ i ตัวใหม่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ส่งนะ ให้ดูงานกันครับผม งานเชื่อมครับผมโอเคนะครับ อ่า งานมือนะครับ งานมือไม่ใช่งานเครื่องนะครับผม งานมือนะ เป็นเกล็ดครับผม เป็นเกล็ด เป็นเกล็ด เอ่อ เป็นเกล็ดแบบมีรุ้งขอบๆด้วยนะครับผม เป็นเกล็ดแบบมีรุ้งขอบๆนะฮะ อ่า เป็นเกล็ดแบบมีรุ้งขอบๆนะครับผม อาจจะไม่เห็นไม่ชัด เดี๋ยวคอยดูรูป รูปอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไม่โฟกัสอ่ะ อ่า โอเคนะ ก็ใครที่สนใจ ทักมาได้นะครับ ราคาอยู่ในเพจนะครับ หา หาดูเอา โอเคครับ เดี๋ยวแพ็คละ